ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนหนังสือขึ้นมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
หน้า 108นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในเรื่องของสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่เนาะ มีครูมีใบความรู้ให้นักเรียนอยู่ด้านหลังของใบงานเลย ตรงนี้ มีครบเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายตามนี้ให้ฟังนะ โอเคไหม
ค่ะ
ดูแล้วก็ ตอบคำถามครูไปด้วย โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ พลรู้จักคำว่าพลเมืองดีไหมตามวิถีประชาธิปไตยเอาคำว่าพลเมืองก่อนนะ
รู้จัก จักค่ะ
คำว่าพลเมืองคือ
ประชาชน
ประชาชนคนทั่วไปใช่ไหมพลเมืองคือ ตัวของเรานี่แหละ แล้วประชาธิปไตยล่ะ ตามวิถีประชาธิปไตยคือ การอะไร ตามวิถีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเป็นการปกครอง ให้อยู่ในระบอบของประชาธิปไตยภายใต้ของอะไร
กฎหมาย
กฎหมาย
กฎหมายถูกต้อง ดูตามนะคะ ประชาธิปไตยตรงเนี้ยแปลว่าเป็นระบอบการปกครองที่มีประชาชนส่วนร่วมของการเมืองการปกครอง มีสิทธิเสรีภาพเรื่องต่างๆภายใต้ขอบเขตของอะไร ของอะไรคะ ขอบเขตของกฎหมาย แล้วพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยก็หมายความว่าประชาชนที่อยู่ร่วมกันปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันไม่ก้าวก่ายสิทธิหรือเสรีภาพกันเคารพกฎหมายของสังคมมีความรับผิดชอบหรือใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำประโยชน์แก่อะไร
สังคม
แก่สังคม คนเราจะก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพกันได้ไหม
ไม่ได
ได้
้
คำว่าสิทธิ เสรีภาพ นะคะ แล้วมาดูสถานภาพพลเมืองดีมีสองสถานภาพมีสองประเภทใช่ไหมดูตามนะคะ มีสถานภาพโดยอะไร
กำเนิด
สถานภาพนะ มีสองประเภท ก็คือหนึ่งโดยกำเนิดใช่ไหมสองอะไรลูก สถานภาพที่ได้โดยมา
ภายหลัง
ได้โดยมาภายหลัง อะ ได้โดยมากำเนิดคืออะไรบ้าง
สัญชาติ
สัญชาติ
สัญชาติและอะไรอีก
เพศ
เพศ เชื้อชาติ ศาสนาเปลี่ยนแปลงได้ไหม
ได้
เอาที่ติดตัวมาเรามาเลยก็ได้ตั้งแต่พ่อแม่เราสมมติว่าเราศาสนาอะไร
พุทธ
พุทธสมมติว่าเราไปแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นศาสนาคริสต์เราเปลี่ยนตามเขาได้ไหม
ได้
อันนี้เป็นสถานภาพที่ได้มาจากภาย
หลัง
หลังเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่อะจะเปลี่ยนไปตามอะไรคู่สมรสใช่ไหม นะคะถ้าได้มาจากภายหลังจะได้โดยความรู้ความสามารถ หรือหน้าที่ของเราสมมติว่าเราเป็นครูได้มาจากการอะไร การสอบใช่ไหม เอาความรู้ไปแลกไงไปใช้ไปสอบก็ได้มาเป็นครูบรรจุเป็นครูสารภาพที่ได้มาจากภายหลังคือ ตำรวจทหารนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่นายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้
นายกรัฐมนตรีก็ใช่ สถานภาพหลังการสมรสอ่ะเช่น ภรรยาใช่ไหมสามีใช่ไหม นี่ถูกต้องนะคะ แล้วมาดูบทบาทของพลเมืองดีนักเรียนดูตามนะคะ แนวการปฏิบัติให้ถูกต้องอ่ะเหมาะสมตามสถานภาพของตนเองเมื่อถูกคนในสังคมปฏิบัติตามบทบาทของพลเมืองดีแล้วสังคมก็จะเกิดความอะไร
ความสงบสุข
เกิดความสงบไม่เกิดความอะไรขัดแย้งใช่ไหม
เกิดทะเลาะวิวาท
ใช่ค่ะ
ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทไม่เกิดการอะไรอีก ปะทะกันใช่ไหมไม่เรียกร้องใช่ไหมคะแล้วสิทธิกับเสรีภาพล่ะมาดูสิทธินี้สิสิทธิหมายถึงอะไร
อำนาจหรือประโยชน์ของพลเมืองภายใต้กฎหมาย
อำนาจหรือประโยชน์ของพลเมืองภายใต้กฎหมาย
สิทธิหรือ อำนาจประโยชน์ของพลเมืองภายใต้กฎหมาย สิทธิที่จะได้รับคืออะไรบ้างสิทธิที่เราจะได้รับในสังคมสิทธิอะไร
เสรีภาพ
สิทธิอะไรนะลูก สิทธิในการเลือกตั้งถูกต้อง ถ้าเป็นสิทธิในการเลือกตั้งก็คือหน้าที่ของเราใช่ไหมหน้าที่ของเราคือไป
เลือก
คือไปเลือกตั้งนะคะ สิทธิที่จะได้รับสิทธิในร่างกายใช่ไหม สิทธิในร่างกายของเราก็ใช่นะคะร่างกายหรือตัวเรานะคะ ใครจะมาก้าวก่ายสิทธิเราก็ไม่ได้สิทธิในการเลือกที่อยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่สิทธิในการเลือกที่อยู่ก็ใช่สิทธิในการเดินทางไปต่างประเทศหรือนอกประเทศก็ใช่นะคะถ้าเป็นเสรีภาพล่ะเสรีภาพคือความอะไร
อิสระ
เสรีภาพคือความเป็นอิสระ อิสระ อิสระในอะไรบ้างในการกระทำได้ตามสิทธิภายใต้ของอะไรอีก
กฎหมาย
ต้องภายใต้ของกฎหมายเท่านั้นนะคะ ให้กำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชนไว้ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้ไหม
ได้
ในการพูดได้ไหม
ได้ ได้
ได้นะคะแต่ไม่ก้าวก่ายหรือล่วงเลย ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเท่านั้นนะคะต่อไปดูหน้าที่ของพลเมืองในสังคมประชาธิปไตย ได้แก่อะไรบ้าง ดูสิ
หน้าที่ตาม
หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมีหน้าที่พิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ หน้าที่ในการป้องกันประเทศเนี่ย หน้าที่ที่ไปเลือกตั้งใช่ไหมคะ หรือหน้าที่ที่จะได้รับการอะไรเกณฑ์ทหารรับราชการทหารคืออายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ที่เราไปอันนี้อ่ะที่เราไปดำไปแดงอ่ะ20
22
20เท่าไหร่ต้องไปอันนี้แล้วอ่ะ
เอ็ด
21 21ค่ะ21นะคะ
21
หน้าที่ที่จะ อะไรช่วยป้องกันบรรเทา พิบัติสาธารณะเนี่ยหน้าที่ในการเสียภาษีใช่ไหม
ใช่
เสียภาษีใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นหน้าที่ของเราใช่ไหมคะภาษี รายได้บุคคลธรรมดาเนาะ แล้วมาดูหน้าที่ทางการเมืองของเราสิ การศึกษาหรือติดตามข่าวเป็นหน้าที่ของเราไหม
เป็น
เป็น
เป็นหน้าที่ ของเราเช่นเดียวกันติดตามข่าวสารสถานการณ์บ้านเมือง นะคะอย่างเช่นแถบชายแดนใช่ไหม
เป็น
ใช่
ใช่
ที่มีการทำมีการนี้กันนะคะแล้วก็เกิดความไม่สงบแต่ เขายุติ ลงแล้วแต่ก็ป้องกันไว้นะคะ มาดูหน้าที่ทางการเมืองอีกอันหนึ่ง ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเช่น อะไรแสดงความคิดเห็นยอมรับตามนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมคะมีส่วนร่วมทางการเมืองเช่นออกเสียงเลือกตั้งเข้าเป็นสมาชิกของการเมือง อย่างเช่นเลือกตั้งสสสวอบจ
ประชาธิปไตย
ไม่ยกมือ ยกมือได้แต่ต้องฟังเสียงส่วนอะไร
ส่วนมาก
ยอมรับเสียงส่วนมาก
สว
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็มีการเลือกตั้งขึ้นมานะคะเพื่อความยุติธรรมเนาะต่อไปหน้าที่ที่3หน้าที่และความรับผิดชอบทางสังคมคือการเคารพในสิทธิหรือเสรีภาพ เคารพในสิทธิความเป็นมนุษย์ของบุคคลอื่นแล้วก็สร้างความเป็นประชาธิปไตยในการเกิดขึ้นในสังคม มาถามอีกรอบนึงสมมติว่า สถานภาพเราคือพ่อแล้วมีบทบาทหรือหน้าที่ของพ่อคือทำอะไร เลี้ยงดูลูกหรือบิดา
หาเงิน
เลี้ยงดูลูกใช่ไหม ให้เป็นคนดีใช่ไหมดูแล ทุกอย่างดูแลครอบครัวใช่ไหมคะถ้าสารภาพ บทบาทครูเป็นครู มีหน้าที่ทำอะไร
สอน
ตั้งสอน
สอนตั้งใจนั่นแหละตั้งใจสอนนักเรียนนักเรียนก็ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าสมมติว่า ครูอะไรนะหน้าที่ของนักเรียน เรียนหนังสือบทบาทก็คือเป็นนักเรียนใช่ไหมมีหน้าที่เรียนหนังสือตั้งใจเรียน
ใช่ค่ะ
เชื่อฟังคุณครูแล้วก็พ่อแม่ด้วย
ใช่
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน
เ
ทำใบงาน ด้านหลังของใบความรู้ ใบความรู้ตรงนี้ นี่นะ
ครับ
สามารถลงมือทำได้เลย ข้อไหนทำไม่ได้บ้าง
หนูยังไม่ได้ค่ะ
หนูยังไม่ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวภาพมีสองประเภทมีอะไรบ้าง
สารภาพโดยกำเนิด
สารภาพโดยกำเนิดกับสารภาพที่ได้มาจาก
ภายหลัง
ภายหลัง นะคะหนูก็ยกตัวอย่างเช่น ยก
อาชีพ
ตัวอย่างเช่นด้วยนะเช่นอาชีพ อย่างเงี้ย อาชีพได้มาจาก ภายอะไรภายหลังเพศได้มาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมถามว่าถ้าเป็นอะไรนะ เพศที่สามใช่ไหม LG อ่ะ LGBTQ เพศที่เท่าไหร่
สาม
เพศที่สามอันนี้ได้สถานภาพได้มาจาก
ภายหลัง
ก่อน ติดตัวมาหรือภายหลัง
ภายหลัง
ได้มาจากภายหลังนะคะนักเรียน โอเค เดี๋ยวให้5 นาทีในการทำใบงานนะคะ รอมา ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรรอเพื่อนก่อนก็ได้ ส่งมาข้างหน้าลูกเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวครูจะมีเกม บิงโก สรุปเรื่องของสิทธิเสรีภาพหน้าที่บทบาท นะคะ สารภาพให้นักเรียนเล่นกันโอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นก่อน บิงโก มีกี่ช่อง 4 4 4 16
21ช่องเปล่าคะ อ้าวไม่ใช่
นี่นะเรียงนี้ได้
ค่ะ
สี่จุดนี้ก็ได้
ค่ะ
สี่จุดเฉียงขึ้นอย่างนี้ สี่มุม วงรอบข้างใน สีนี้ สีไงนะ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ที่มันเรียงกันนะ เฉียงตรงนอน
ครูคะสีมุมได้ไหม
สี่มุมได้นะคะโอเคเดี๋ยวแจกเลย ส่งไปด้านหลังนะ แถวนี้ ถ้าเหลือเอาไว้ตรงนั้นเลยนะคะ หรือส่งคืนมาก็ได้
อยากเล่นอยากเล่น
สี่ นี่สาม
อยากเล่นแล้วค่ะแต่ยูที
ผู้บิงโก
นักเรียนเหลืออีกไหม
ผมบิงโกแล้ว
ได้แล้ว
นักเรียนเหลือไหม เหลือไหม
ครูนี่แบ่งคนกี่อัน
แบ่งกันเอานะคะแบ่งกันเอา เหลือไหมตรงนี้เหลือไหม
แล้ว ครูขอโทษที
แบ่งกันนะ ก็นี่ไง
ไม่หนูอยากได้
นักเรียนตรงไหนเหลืออีกบ้าง ใจเย็นๆค่ะนักเรียนใจเย็นๆค่ะ แบ่งกันเอานะคะ แบ่งกันเอานะ อันนี้เหลือตรงไหนอีกบ้างนักเรียน อันเนี้ย เหลืออีกไหม มันไม่ครบอ่ะแป๊บนึงนะ อ่ะ
เอาเสร็จแล้ว เน็ต มีน้ำหอม ดูยังสาวอยู่
แป๊บนึงนะ
อ๋อสู
เออนี่ไง
เดี๋ยว
มันเกินอ่ะ
จะเอาอะไร
ทำไม
มันปิดไฟ ครูคะเลขเลย
ถ้าเกิดมีที่ฉุกเอาที่ฉุกมาจาก ว่ากูคือรถน้ำหอมต่อเลย
คำถามที่หนึ่งช่วยกันตอบนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าไม่พอวาง หาอะไรวางไปก่อน โอเคไหม
ค่ะ
คำถามแรกคือบทบาทในการช่วยเหลือและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของหมู่บ้านหรือเมืองเป็นบทบาทในอะไร บทบาทในอะไรคะ บทบาทในชุมชนถูกต้อง
โอ้
อย่างก็
บทบาทในชุมชน
อันนี้มันมี
ต่อไป หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบหรือบ้านเมืองหน้าที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบหรือ ระเบียบของบ้านเมืองคืออะไรเคารพอะไร เคารพกฎหมายถูกต้อง
อุโนบิน
ให้เพื่อนอ่านบ้าง อ่านให้เพื่อนฟังสิ
หน้าที่ในการจ่ายเงินให้รัฐเพื่อนำไปพัฒนาประเทศ
เสียภาษี
ถูกต้องหน้าที่ที่ ในการจ่ายเงินให้รัฐเพื่อนำไปพัฒนาประเทศคือหน้าที่ที่จะเสียภาษี เสียภาษี คำถามต่อไป บทบาทที่ช่วยรักษาทรัพยากรและธรรมชาติให้คงอยู่คือบทบาทในการ บทบาทในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้เพื่อนอ่านบ้าง
อ่านดัง
สิทธิในการเลือกตั้ง
สิทธิอะไรลูก ฟังคำถามใหม่อีกรอบหนึ่งสิทธิที่ทำให้เราได้เลือกผู้แทนหรือผู้นำเป็นสิทธิในการ
เลือกตั้ง
สิทธิในการเลือกตั้งถูกต้อง
โอ้ยเป็นกู
ใครมีตัวฟรีวางตัวฟรีไปเลย
อย่างก็
เพื่อนบิงโกแล้วหนึ่งคน สลับกันนะสลับเลย
โกแล้วคุณ
ๆต่อเลยต่อ
ต่อเลย
เอาล้างกระดาษ
ไม่ล้าง
ล้างกระดาษ
โอ้ยอันเดียว
นักเรียนล้างกระดาษไง ล้างกระดาษก่อน
บิงโกสามคนไม่ได้หรอไม่ได้
ล้างกระดาษอีกรอบหนึ่ง
เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเคโอเค ล้างกระดาษเพื่อนล้างกระดาษ
ล้างแล้วค่ะ
ไป เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหรือ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์เป็นเสรีภาพในการอะไร
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ต่อไปการดูแลสิ่งของและสถานที่ส่วนรวมให้คงอยู่คือ
การรักษาสมบัติส่วนรวม
การรักษาอะไร
รักษาสมบัติของส่วนรวม
การรักษาสมบัติของส่วนรวม ต่อไป บทบาทที่ต้องช่วยดูแลสมาชิกและหน้าที่ในบ้าน
ในครอบครัว
ครอบครัว
บทบาทใน
ครอบครัว
ครอบครัว
มาเลยอันเดียว
อ่านให้เพื่อนฟังสิ
เสรีภาพที่ทำให้เราเดินทางไปที่ต่างๆในประเทศไทยไม่ในประเทศได้ตามกฎหมาย
เสรีภาพในการเดินทาง
เสรีภาพในการเดินทางถูกต้องคำถามถามว่าเสรีภาพที่ทำให้เราเดินทางไปที่ต่างๆในประเทศได้ตามกฎหมายคือเสรีภาพในการเดินทางนะคะ ต่อไป สิทธิที่คุ้มครองไม่ให้ใครมาทำร้ายร่างกายหรือชีวิตเราคือ
สิทธิในชีวิตและร่างกาย
สิทธิในอะไรลูก
ในชีวิตและร่างกาย
สิทธิในชีวิตและร่างกายเพื่อนมีโกแล้ว
ขวางมากเลยนะ
โอเคเอาอีกรอบหนึ่งไหม
เอา
โอเคเอาอีกรอบหนึ่ง ล้างกระดานเลย เดี๋ยวครูจะสลับคำถาม
อยาก ไม่มีเราไม่มีใจไม่มีไม่มี
โอเคแล้วนะ
เลย
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยต่อไปสิทธิที่ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้ตามความถนัดและความสามารถสิทธิในการอะไร
ศึกษา
สิทธิในการศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องจบปอะไร
ม.3
ต้องจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ถูกต้อง ต่อไปเสรีภาพในการเลือกนับถือ หรือไม่นับถือศาสนาเป็นเสรีภาพในการอะไร
นับถือศาสนา
เป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนาถูกต้องใครมี มาเลยนะคะ ต่อไป สิทธิที่เราสามารถครอบครองและใช้ประโยชน์จากทรัพย์ของตนคือ
ทรัพย์สิน
สิทธิในอะไร
ทรัพย์สิน
สิทธิในทรัพย์สิน
เร็วค่ะเริ่มเลย
สวรักษ์อ่านให้เพื่อนฟังสิ
บทบาทในการทำตามกฎระเบียบ ของโรงเรียน
บทบาทในโรงเรียน
บทบาทในไหน
โรงเรียน
บทบาทในการทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนคือบทบาทใน
โรงเรียน
บทบาทในโรงเรียน ต่อไปเสรีภาพที่สามารถรวมตัวแสดงความเห็นได้อย่างสงบคือเสรีภาพในอะไร
ความคิดเห็น
เสรีภาพในการ
ชุมชน
ชุมนุมโดยอะไร
โดย
เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ
โอ้ยจะบิงโกอยู่แล้ว
ว้าว บิงโกแล้ว
ไอ้นี่น่ากลัว
ใครบิงโกได้บ้างยกมือ
หนู
มีหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนโอเค
ชน
เอาวันนี้เอาแค่นี้
โอ้ยอยากเล่นอีก
เดี๋ยวเรามาจะสรุปบทเรียนกันนักเรียน ยังไม่ต้องเก็บเอาไว้ตรงนั้นก่อน
อยากเล่นอีกค่ะ
โอเค เดี๋ยวข้างหน้าครูให้เล่นแน่นอนก่อนว่าวันนี้เราเรียนในเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องสิทธิและเสรีภาพ
อะไรอีก
หลอน
บทบาทแล้ว หน้าที่แล้วก็สารภาพใช่ไหมคะ ทุกคนในสังคมต้องมีบทบาทหน้าที่สารภาพ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ทุกคนเราจะทำการแสดงความคิดเห็นหรือพูด ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของอะไร
กฎหมาย
ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายนะคะ ไม่ก้าวก่ายหรือทำเกินกว่าเหตุ เราจะไปล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอื่นได้ไหม
ไม่ได้
สิทธิในตัวเองหรือทรัพย์สินได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะคะ หน้าที่ของคนเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะ
แตกต่าง
แตกต่างกันไปใช่ไหม รวมทั้งหน้าที่ของตัวเองแล้วก็หน้าที่ของอะไรอีก คนอื่นและสังคมใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ก็เรียนเพียงเท่านี้
ไอ้ยังหมดความรู้
ขอบคุณค่ะ